บิ๊กบัง ครบ 74 ปี ย้อนอดีตทักษิณเคยบอกผมว่าเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะ บิ๊กบังเปิดใจวันเกิด 74 ปี ขอนิรโทษกรรมคดีการเมืองเป็นของขวัญได้หรือไม่ สร้างปรองดอง ดักคอไว้ว่าไม่อยากให้ทำปฏิวัติ ห่วงว่าจะหนักกว่าปี 49 ลั่นว่าบ้านเมืองต้องมีสถาบัน เพราะมีบุญคุณต่อแผ่นดิน ย้อนอดีตพูดถึงทักษิณ เจ้าตัวบอกว่าผมเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ เป็นสุภาพบุรุษ เมื่อเวลา 12 นาฬิกา เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน อดีตผู้บัญชาการทหารบก และอดีตประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ หรือคมช.กล่าวเปิดใจในวันครบรอบวันคล้ายวันเกิด 74 ปีว่า ตนอยากเห็นประเทศชาติมีความเรียบร้อย และมีความเจริญรุ่งเรือง ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี และปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แต่ปัญหาที่เป็นไปไม่ได้คือ ระบบการปกครองของเราที่ไม่เดินตามช่องทางที่ควรจะเป็น และสังคมไทยยังมีอะไรหลายอย่างที่เป็นเรื่องที่น่าศึกษา ดังนั้นต้องจัดระเบียบสังคมให้เข้าร่องเข้ารอย จะทำให้ผู้ปกครองสามารถปกครองได้สะดวกและสบายมากยิ่งขึ้น พลเอกสนธิกล่าวถึงการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ว่าหลังบริหารงานมาย่างเข้าปีที่ 7 อยากให้นำบทเรียนทางทหารมาประยุกต์ใช้กับบทเรียนทางการเมือง และต้องกลับมาคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้อะไรคือจุดที่ทำให้มองเช่นนั้น เช่น เรื่องความยุติธรรมเป็นอย่างไร ซึ่งก็ต้องเห็นใจว่ากระบวนการยุติธรรมพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แต่ผู้ที่โดนตัดสินก็จะมองความยุติธรรมในเชิงลบ ดังนั้นกระบวนการยุติธรรมต้องจัดรูปแบบใหม่ เพื่อแสดงออกให้เห็นถึงกระบวนยุติธรรมที่ประชาชนสัมผัสได้ พลเอกสนธิกล่าวต่อว่า ปรากฏการณ์ที่เยาวชนออกมาชุมนุมนั้น ถือเป็นธรรมชาติของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีความคิดไม่ตรงกัน เป็นเรื่องปกติ แต่อย่าไปโทษว่าคนที่คิดต่างจากเราแล้วเขาผิด ในวันนี้คนไทยคิดว่าคนที่คิดแตกนั้นผิด หากมองเช่นนั้นก็ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้ต้องกลับมาดูว่าความคิดของเด็กกับผู้ใหญ่แตกต่างกันตรงไหน ในหลายประเทศที่มีความเจริญถึงจุดที่เป็นอันดับหนึ่งของโลก ผู้ปกครองจะมีประสบการณ์ตั้งแต่เล็กจนโต เมื่อเข้ามาเป็นผู้ปกครองก็จะเห็นปัญหา เพราะฉะนั้นเด็กจะมีประสบการณ์ในระดับหนึ่ง ในขณะที่ผู้ใหญ่ ก็มีประสบการณ์ในการดำเนินงาน เพียงแต่ผู้ใหญ่ต้องหันกลับมามองว่า แนวคิดตอนนี้เด็กกำลังคิดอะไร อย่าไปคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดถูก ต้องมองว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ทันกับสิ่งที่เด็กคิดได้หรือไม่ ดังนั้นผู้ใหญ่ควรมองเด็กให้ถูก และเด็กก็ต้องเข้าใจปัญหาของผู้ใหญ่เช่นกัน อย่ามองข้ามพื้นฐานของความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้ต้องจัดเชื่อมโยงกันถือเป็นเรื่องที่สำคัญ เมื่อถามข้อเรียกร้องกลุ่มชุมนุมเรื่องสถาบัน พลเอกสนธิกล่าวว่า โลกนี้มีการปกครองอยู่3แบบ คือประชาธิปไตย เผด็จการ และสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ประเทศของเราอยู่มาเป็นพันปี ประเทศไทยได้เพราะสถาบันที่เป็นหลัก ทำให้ประเทศคงอยู่จนเป็นสยามและเมืองไทยในวันนี้ สถาบันมีบุญคุณกับแผ่นดิน ถือเป็นปูชนีทางความคิด เป็นสิ่งที่ต้องยึดเอาไว้ แต่เราก็ต้องมามองว่า ประชาธิปไตยและสังคมนิยมจะเอาแบบไหน ส่วนตัวตนมองว่า ในระบบประชาธิปไตยและสังคมนิยม ต่างก็มีข้อดีและข้อเสีย จึงเสนอการปกครองประชาธิปไตยแบบไทยๆ และมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทั้งนี้เด็กรุ่นใหม่อาจจะมองสถาบันมีประโยชน์ไม่มาก แต่จริงๆแล้วให้ย้อนไปในอดีตว่าสถาบันได้สร้างอะไรให้กับประเทศไทยบ้าง เป็นบุญคุณและเป็นกตัญญู เมื่อถามว่าสถานการณ์การเมืองปี 2549 ต่างจากปัจจุบันอย่างไร พลเอกสนธิกล่าวว่าสถานการณ์ในแต่ละห้วงไม่เหมือนกัน จะเอาเหตุการณ์ในเวลาหนึ่งมาเปรียบเทียบในอีกเวลาหนึ่งไม่ได้ ปัจจัยต่างๆเหล่านี้มีองค์ประกอบไม่เหมือนกัน แต่ปัญหาที่บ่นกันมากก็คือเรื่องคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องมองและทำให้ประชาชนเห็นว่าที่กำลังเดินไปข้างหน้าจะต้องเป็นองค์ประกอบอย่างไร ทำให้เห็นถึงความโปร่งใส สิ่งที่รัฐบาลทำอยู่หลายอย่างน่าชื่นชม เช่น การสร้างถนนหนทาง ส่งผลต่อการเจริญเติบโตเศรษฐกิจ สำหรับเรื่องความปรองดอง หากทำกันจริงจัง ก็สามารถเกิดขึ้นได้ โดยให้คนที่มีความคิดต่างในแต่ละกลุ่ม หันหน้ามาร่วมกัน แต่หากเป็นความผิดพลาดทางการเมือง ที่เกิดจากความเห็นต่างแล้ว ฝ่ายปกครองบอกว่าผิดกฎหมาย และติดคุก อันนี้คือต้องนิรโทษกรรม หรือการให้อภัยกับคนที่มีความคิดและความแตกต่างทางการเมือง แต่ก็ต้องแยกกัน ถ้าเป็นคดีอาญา ถือเป็นของขวัญที่ตนอยากเห็น ผมมองว่ารัฐบาลกำลังเผชิญกับปัญหาหลายอย่าง ทั้งโควิด-19 ที่นำไปสู่ปัญหาเศรษฐกิจ และก็นำไปสู่ปัญหาความยากจน และความไม่พอใจก็จะเกิดขึ้น ประเทศใดก็ตาม หากการปกครองที่มีทำให้ประชาชนเดือดร้อนยากจน รัฐบาลสะเทือน ซึ่งวันนี้ไม่ใช่สะเทือนแค่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ แต่เป็นทั้งโลก นี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำความเข้าใจปัญหากำลังเกิดฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกำลังซ้ำเติม ความจริงเมื่อไม่มีงานทำเราจะทำอย่างไร จะเอาเงินให้ก็ทำได้แค่ในระดับหนึ่ง แต่จะทำได้แค่ไหน นี่คือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจกับฝ่ายที่พยายามทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายมากขึ้น พลเอกสนธิกล่าว เมื่อถามว่า มองการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไร พลเอกสนธิกล่าวว่า ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะว่าได้ทำประชามติไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่จะต้องมองว่าถึงเวลาหรือยัง เหมาะสมหรือไม่ และจะแก้ประเด็นไหน หรือแก้ได้มากน้อยอย่างไร ต้องมานั่งคิดดู รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ นี่คือข้อสำคัญ ซึ่งต้องทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน เมื่อนักข่าวถามว่าตั้งแต่ปี 2549 จนถึงปัจจุบัน นายกทักษิณได้ติดต่อมาหรือไม่ พลเอกสนธิกล่าวว่า ถ้าคุณทักษิณเจอผม เขาก็จะเรียกว่าพี่ เมื่อถามย้ำว่าได้ติดต่อกันหรือไม่ พลเอกสนธิกล่าวว่าไม่ ซึ่งไม่ได้ติดต่อกันอย่างนั้น แต่เจอกันด้วยกรณีใดก็ตาม เขาจะเรียกว่าพี่บัง เขาก็ยังเรียกผมว่าพี่อยู่ และไม่เคยรื้อฟื้นอดีตมาพูดคุยกัน เขาเป็นคนมีมารยาท เป็นผู้ใหญ่ คุยโทรศัพท์ครั้งแรก หลังผมปฏิวัติ ท่านก็บอกว่าผบ.ทบ.ตัวผมเป็นนักกีฬา หมายความว่ารู้แพ้รู้ชนะ ท่านทักษิณพูดแค่นี้ เข้าใจชัดว่าเกมจบแล้ว ผมมองว่าท่านก็เป็นสุภาพบุรุษ เราจบเตรียมทหารมาด้วยกัน เป็นพี่เป็นน้องตัดกันไม่ขาด จะเกลียดกันแค่ไหน เดี๋ยวก็ต้องดีกัน เมื่อถามว่าอยากฝากอะไรผ่านสื่อไปยังนายทักษิณหรือไม่ พลเอกสนธิกล่าวว่า ไม่เป็นอะไร ท่านสบายดีกว่าผมเยอะ เราต้องศึกษาท่านทักษิณมากกว่าว่าทำอย่างไรจึงยังหนุ่มยังแน่น ท่านมีอะไรดี ผมกำลังจะหาวิธีเพื่อตามท่านให้ทัน แหล่งข่าวระบุ